ONE Law Talk กลับมา อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ ครบ หนึ่งร้อย แล้ว เปลี่ยนลักษณะการ วิเคราะห์บ้างจากเดิมที่นำสไลด์ ที่ผมมีการบรรยายครึ่งวันบ้างส่วนใหญ่เป็นหนึ่งวัน หรือก็มีสองวันนำมาวิเคราะห์เป็นตอนๆให้ฟังไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ตอนละประมาณสิบนาทีนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบบ้างว่านำ Case Study นำงานวิจัยที่เก็บรวบรวมทั้งไว้ใช้เขียนบทความไว้ใช้สอนหนังสือในชั้นปริญญาโทเป็นส่วนใหญ่นะครับ ประกอบกับการที่เอามาใช้ในการทำงานนะ ก็จะแยกเป็นเรื่องภาษีบ้าง เรื่องเช่าที่ดินบ้าง เรื่องธุรกิจครอบครัวบ้าง เรื่องบริษัทโฮลดิ้งบ้าง เรื่องพินัยกรรมบ้าง ในครั้งนี้จะนำ Case Study ซึ่งเป็นคดีภาษี เป็นกรณีที่ มีผู้เข้าไปประมูลซื้อ ที่ดินขายทอดตลาด จากกรมบังคับคดี ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมผู้ซื้อถึงต้องเสียภาษีแทน ลูกหนี้ ผู้ถูกถูกยึดทรัพย์ จุดที่น่าสนใจก็คือว่า เวลาเราเข้าไปซื้อทรัพย์สินเนี่ย คนขายต้องเสียภาษี อันนี้เป็นหน้าที่ตามกฎหมาย ตามกฎหมายกำหนดให้ผู้ขายมีหน้าที่เสียภาษี แต่กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามที่คู่สัญญา จะตกลง กันเป็นอย่างอื่น ก็คือแบ่งครึ่งกันก็ได้ ผู้ซื้อก็มารับผิดชอบส่วนหนึ่ง หรือให้ผู้ซื้อรับผิดชอบภาษีทั้งหมด ค่าธรรมเนียมโอนทั้งหมดก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นน่าสนใจเข้าไปอีกคือ กรมบังคับคดีเนี่ยมีคำสั่ง ของกรมบังคับคดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี ห้าหก วันนี้เราคุยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าไป สิบเอ็ด สิบสอง ปีละ ในคำสั่งกรมบังคับคดีมีการกำหนดไว้ว่าผู้ซื้อทอดตลาดที่เข้าไป Public Auction หรือเข้าไปประมูลบิดสู้ราคาเนี่ย ในทรัพย์ที่อยู่ภายใต้การขายทอดตลาดของกรมบังคับคดีเนี่ย ในคำสั่งกรมบังคับคดีกำหนดให้ผู้ซื้อ มีหน้าที่เสียภาษี อันนี้กลายเป็นคำสั่ง พอเราพูดถึงตามกฎหมายเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อ คนเข้าใจก็เข้าใจได้กันทั่วไป by contract ตามสัญญาก็ตกลงเป็นอย่างอื่นได้แต่ คนจะไม่ค่อยรู้ถ้าอยู่นอกวงการ ไม่ได้อยู่ในวงการขายทอดตลาด ไม่ได้อยู่ในวงการที่เข้าไปประมูล ในทรัพย์ ที่ถูกบังคับจำนอง ในทรัพย์ที่ถูกบังคับขายทอดตลาดคนจะไม่รู้ ถ้าคนที่อยู่ในวงการนี้จะรู้เลยว่ามีคำสั่งกรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรมบังคับคดีกำหนดไว้ให้ผู้ซื้อเสียภาษี ในคดีนี้น่าสนใจมากครับ เป็นกรณีที่ ผู้ซื้อเนี่ยเข้าใจว่าเป็นหน้าใหม่ ไม่ได้อยู่ในวงการนี้เข้าไปซื้อที่ดินที่เป็นทรัพย์มรดก ทรัพย์มรดกหมายความว่าไงหมายความว่าเจ้ามรดกตายแล้ว แล้วกองมรดกนั้นเนี่ยกลายเป็นหนี้เจ้าหนี้ นั่นหมายถึงว่าที่ดินที่ถูกบังคับจำนองนั้นติดจำนองอยู่แล้วก็ไม่สามารถจะใช้หนี้ได้เจ้าหนี้ก็บังคับขายทอดตลาดวิธีการคือต้องฟ้องศาลก่อน แล้วคำพิพากษาเนี่ยของศาลที่ชนะคดีเนี่ยไปบังคับคดีขายทอดตลาด ก็ขายทอดตลาด ก็มีคนเข้ามาประมูลนะฮะ คนเข้ามาประมูลในคำสั่งกรมบังคับคดีปีห้าหกนะครับ กำหนดว่าให้ผู้ซื้อต้องจ่ายภาษีผู้ซื้อก็จ่ายครับ ภาษีในคดีนี้เนี่ย จ่ายถึงเกือบห้าสิบล้านบาท ท่านเห็นตัวเลขเลยนะสี่สิบเก้าล้านกว่าๆเนี่ยนะฮะเป็นที่ดินมรดกสองแปลงที่ถูกเจ้าหนี้กองมรดก เจ้าหนี้กองมรดกบังคับชำระหนี้ ผู้ซื้อประมูลได้ประมูลได้ก็ต้องจ่ายภาษีไปก่อนไม่งั้นโอน ที่กรมที่ดินไม่ได้ก็รับโอนไป ถึงเวลาผู้ซื้อก็มา ขอคืน ภาษีจากกรมบังคับคดีจะไปขอคืนที่ ที่กรมสรรพากรก็ไม่ใช่จะไปขอคืนที่ผู้ขายซึ่งเป็นลูกหนี้ก็ไม่ใช่เพราะลูกหนี้เนี่ยถึงขนาดถูกบังคับยึดทรัพย์ขายทอดตลาดเนี่ยลูกหนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ กรมบังคับคดีก็คืนให้ไม่ได้ครับ ก็กรมก็อ้างประกาศเจ้าพนักงานบังคับคดี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการระบุภาระหน้าที่ของผู้ซื้อว่าผู้ซื้อนะ จะต้องเข้าใจนะ เวลาท่านซื้อที่ดินหรือทรัพย์ที่ประมูลขายทอดตลาดเนี่ยท่านต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าภาษีค่าอากรตามประมวลรัษฎากร ซึ่งใน ประกาศของเจ้าพนักงานบังคับคดี ตามคำสั่งกรมบังคับคดีปีห้าหกกำหนดไว้แล้วชัดเจน ถือว่าผู้ทราบ ผู้ซื้อเนี่ยทราบประกาศขายทอดตลาดแล้วทราบมาก่อนแล้วแล้วก็เข้าไปร่วมประมูลจะอ้างว่า ไม่ทราบไม่ได้ ในคดีนี้ศาลถือว่าผู้ซื้อที่ขายที่เข้ามาประมูลขายทอดตลาดเนี่ย ได้ยอมรับและตกลงกับเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว ที่จะปฏิบัติตามประกาศเจ้าพนักงานบังคับคดี ซึ่งก็เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าผู้ซื้อได้จะต้องเป็นผู้เสียค่าธรรมเนียมในการโอน ค่าภาษีจากการขายคือพูดง่ายๆเสียแทน ลูกหนี้เสียแทนผู้ขายแต่นี่ไม่ใช่กรณีผู้ขายแต่ว่าถูกยึดทรัพย์ขาย เพื่อชำระหนี้นะครับ เงินที่ขายได้ก็ใช้หนี้เจ้าหนี้ไปเหลือก็คืนลูกหนี้ในกรณีนี้เหลือก็ต้องคืนกองมรดก ดังนั้นภาษีนี้จึงเป็นหน้าที่ของ ผู้ซื้อที่ต้องเสียนะไม่ใช่หน้าที่ของผู้ขายเพราะผู้ขายเป็น ลูกหนี้ถูกบังคับยึดทรัพย์ไม่ใช่หน้าที่ของกรมบังคับคดีนะครับ นอกจากนั้นในคดีนี้ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยเพิ่มเติมครับว่าในประมวลรัษฎากรเนี่ย ไม่ได้ห้ามคู่กรณี ที่จะที่จะตกลงกัน คือประมวลรัษฎากรกฎหมายภาษีนี้ไม่ได้ห้าม คู่กรณีที่จะตกลงว่าใครจะเป็นผู้รับภาระหน้าที่จ่ายภาษี แล้วก็ไม่ได้ห้ามคนอื่นด้วย ที่จะมาชำระภาษีแทน ดังนั้นเมื่อกฎหมายภาษีก็ไม่ได้ห้ามในประมวลรัษฎากร การที่กรมบังคับคดีกำหนดไว้แบบนี้ จึงเป็นหน้าที่ตามคำสั่ง ของ กรมบังคับคดีที่จะสั่งแล้วผู้ซื้อก็มีหน้าที่ผู้ซื้อ ขอคืนภาษีไม่ได้น่าเสียดายนะครับ ตั้งเกือบห้าสิบล้านบาท ผู้ซื้อเนี่ยเข้าไปซื้อแล้วไม่ได้ตรวจสอบให้ดีว่ากฎหมายว่ายังไงภาษีว่ายังไง เห็นราคาดีต้องระวังท่านซื้อแพงว่าท่านจะต้องจ่ายภาษีเพิ่ม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็น One Law Talk ที่จะนำ case study ในชุดนี้จึงเป็นชุดภาษี เดี๋ยวผมจะทำสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนไปสลับเป็น สไลด์จากการสัมมนาเอามา วิเคราะห์ให้ฟังแบบย่อๆเข้าใจง่ายๆนะครับโปรดติดตาม One Law Talk เรามาถึงตอนที่หนึ่งร้อยแล้วแล้วกำลังจะขยับไปมากกว่านี้ขอบคุณครับ